อันหญิงมื้อนั้นแม่นบ่ที่ฉันตำบักหุ่งใส่ดักแด้ใส่ส้มผักใส่นั่นใส่นี่เต็มถาดแล้วไปกินเฮียนยาเฒ่านั่นน่ะพวกเธอฮู้บ่ยาเฒ่าระวางใดฮู้บ่สูน่ะก็บ่ตำมาให้กูกินนำแน่นอแทนที่สิตำแบบว่าบ่ใส่บักพริกมาให้กูนำอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นละว่ายายเพิ่นกินบ่ได้ยายเพิ่นบ่มีแขวแล้วบัดนี้มื้อนี้ฉันก็ไปเล่นเฮียนยาเฒ่าอีกเด้ไปไถฟีด TikTok เห็นหยังค่ะเห็นตำเมี่ยงข่าหญิงเอ้ยบอกมาแล้วก็น้ำลายแตก <laughs> แล้วก็มานั่งระลึกว่าวัตถุดิบอยู่เฮียนเฮามีทุกอย่างค่ะแล้วฉันก็หันไปถามยาเฒ่าว่าดิวสิตำเมี่ยงข่ายาเฒ่ากินนำบ่กินกินแต่ว่าอย่าใส่บักพริกให้กูเด้อตำแยกให้กูนำมาสั่นว่าโอเคหลังจากนั้นฉันก็ฟ้าวแล่นตำเขาในสวนเลยก็ฟ้าวแล่นลงสวนแล้วก็สองพ่อลูกนี่ก็แล่นลงน้ำเด้ก่อนอื่นก็ต้องแล่นตำใส่กอตะไคร้ก่อนลกตะไคร้สามสี่หัวหลังจากนั้นก็ไปเอาบักเขียคืนค่ะเขียคืนก็ยังบ่ทันได้เหลืองดอกพ่อเขียวๆนี่แหละบ่เป็นหยังแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปลักเด็ดบักนาวของย่าไพที่มันกองมาถึงสวนเรา <laughs> กะยามันมาสวนเจ้าของเนาะได้บักนาวแล้วแล้วแม่นบ่ก็สิย่างไปเฮียนยาเฒ่าค่ะไปเก็บเนาะค่ะโอ้แม่นเว้าไหมไปเก็บต้นข่าค่ะได้ต้นข่าแล้วแล้วก็ยังบ่แล้วเด้ก็สิไปเก็บผักกระถินอ่อนค่ะไว้มากินกับเมียงแต่ว่าระหว่างทางที่เดินไปหาวัตถุดิบมาอ่านกินแก้วมังกรยาเฒ่าค่ะมันคือหลายแถเอาจะเลยห้องบอกยาเฒ่าเนาะคือมาว่าเด็ดเอานี่ตอนนี้มันแดงเต็มต้นแล้วนี่เออเดี๋ยวกูไปเด็ดเอาดอกฉันเลยว่าเออขอจังหน่วยในเด้อยาเฒ่าวางได้หูบ่เออเออเด็ดเอาคำว่าขอยาเฒ่าหน่วยเดียวก็คือเด็ดเอาประมาณสามหน่วยอะ <laughs> หลังจากนั้นก็จะไปเด็ดใบบักยมอ่อนได้วัตถุดิบในการทำเมี่ยงข่าทุกอย่างแล้วใช่ไหมเราก็จะมาใส่กะละมังล้างถ้วยยายอันนี้แม้กะละมังนี่จะไว้ล้างถ้วยได้เออล้างยังกะซ้ำกลมอนามัยนางเบิ่งอยู่ซื้อเขียวเทิงๆ <laughs> เฮ็ดยังไงเบิ่งกะเบิ่งโลดจากนั้นก็สิมาปอกเปียกข่าออกค่ะปอกเปียกข่าแล้วก็หั่นเป็นตอนน้อยๆปอกเปียกข่าแล้วก็ปอกเปียกตะไคร้คือกันหั่นเป็นตอนน้อยๆคือกันเด้อก็มีพี่สาวคนนึงเพิ่นทวงการใส่เสื้อผ้าของดุดเข้ามาวางใดหูบ่ดุดใส่เสื้อแบบนี้มันดูแก่เอาจริงๆเด้อพี่บ่แม่นแค่พี่ดอกทวงหลายคนก็ทวงมาอยู่ว่าบ่ให้ดุดอะใส่แบบนี้เพราะว่ามันเดิงเฒ่าเบิ่งแก่เออเอาจริงๆค่ะวัยสามสิบเจ็ดสิให้มันคือเด็กน้อยต้ออยต้อแอยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามันก็บ่แม่นความเฒ่านะให้มันเป็นตามอายุตามวัยซะเนาะแล้วอีกอย่างเสื้อแบบนี้มันใส่ได้ทุกโอกาสใส่ไปไสก็ได้ใส่ไปตลาดตะลี่ก็ได้ใส่เลี้ยงลูกอยู่เฮียนก็ได้แบบนี้แหมค่ะถึงแม้ว่าคนอื่นมองอาจมันสิดูเฒ่าดูแก่แต่เฮาใส่แล้วเฮาว่ามันงามแล้วอีกอย่างดุดก็เป็นคนลื่นความคนแหมแม่นไผว่าบ่คือดุดก็ว่าคือแม่นไผว่าบ่งามดุดผัดว่างามจังซี่แหม <laughs> สวนกระแสพอแต่เฮาเตรียมหั่นวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่เฮาก็สิใส่ตะไคร้ใส่ข่าลงไปโขลกตำจนมันแหลกค่ะหลังจากนั้นก็ใส่บักขามเปียกลงไปแล้วก็ใส่บักนาวที่เฮาหั่นไว้ลงไปแล้วก็ใส่บักเขือคืนลงไปแล้วก็สิทำการปรุงรสบัดนี้ใส่น้ำตาลทรายใส่ผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าสี่ช้อนตามสูตรคือเก่าปลาร้าฉันก็ใส่ยี่ห้อนี้ตอนนี้นะบอกเลยว่านัวบักคักแต่ว่ายี่ห้ออิหยังดอกฉันอ่านบ่ทัน <laughs> แต่ว่าคันมีปลาแดกตอนบอกเลยว่าแห่งสิแซ่บค่ะแต่ว่าฉันคร้านเปิดแม่มันเหม็นตำทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันแล้วรสชาติได้ที่แล้วค่ะตักออกค่ะบาดนี้ตักออกแล้วเฮาก็สิตำบักพริกกับกระเทียมแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเมี่ยงข่าที่เราตักขึ้นพักไว้นั่นลงไปตำใส่บักพริกกับกระเทียมค่ะแล้วก็คนๆนัวๆโคเล่โคเล่ส้มๆทุกอย่างมันเข้ากันซิมเบิ่งรสชาติหญิงเอ้ยคุณค่ะสาดทิมเข้าปากค่ะว้ายสาดทิมเข้าปากจังได๋แซ่บกะดอหญิงอยากสิบอกว่าฉันตำเมี่ยงข่าแซ่บแฮงอันสู้ขนาดพาคลิปอยู่นี่นะฉันก็ยังแบบว่าน้ำลายแตกนะแต่ว่ารอบหน้านะฉันว่าสิตำกล้วยบ่ตำกล้วยกับตำหัวปีสองอย่างนี่แหละเพราะว่าฉันคิดอยากแห้งแต่ว่าบอกเลยว่าตำเมี่ยงข่ามื้อนี้แซ่บบักคักปกติตำเมี่ยงข่าแม่นบ่บ้านเฮาน่ะย่าเฒ่าว่าคันสิได้กินก็ได้กินยามแบบว่าเฮาเฮ็ดกระทงแต่งกงแต่งแก่อีหยังจังซี่นะปีละเที่ยอันนี้มึงคิดอยากมึงก็หาตำกินเองเลยแบบนี้เลยบอกว่าซั่นว่าย่าเฒ่าว่าฉันเลยว่าแม่นบ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังดอกคิดอยากก็หาวัตถุดิบตำเลยฉันเลยว่าจังซี่ เทิงกินไปก็เทิงจ่มไปเด้บัดนี้ เปียกบักนาวกับเปียกบักเขือคืน มึงอีตักมาให้กูหยังกะด้อกะเดี้ย มึงกะตักแต่ข่านั่นเปียงว่าซั่นว่า โอ้ มันสิเลือกได้ติเอา ย่าเฒ่ากินเข้าไปแล้วลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ แซ่บคักว่าซั่นว่า หลายคนก็สิท้วงว่าตอนฉันตำฉันใส่บักขามเปียกหลายแม่นบ่ อยากสิบอกว่าบักขามเปียกเฮือนแม่ย่าฉันน่ะมันเป็นบักขามเปียกที่ว่าอยากออกหวานๆน่ะนะ ฉะนั้นใส่หลายก็บ่ส้มค่ะ ใส่หลายก็เป็นแบบว่าเป็นความหวานอำลำแหม
หญิงเอ๋ยบอกเลยว่าแซ่บบักคัก
แต่ว่าคิดยากเด้ กินทางปากคิดยากทางดากเด้ ว่ายามมันสิออกนะ
อย่าว่าแต่ฉันแซ่บเด้อ ย่าเฒ่าก็ซดเอาตายว่าคือกันเด้อค่ะ
และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆจากลูกค้าในติ๊กต็อกเด้อ ครีมของเจ้าใช้ดีอีหลียาย ข่อยใช้มาสามเซตแล้ว บอกเลยว่าหน้าดูสว่างสดใสอิ่มฟูบักคักว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้ใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮา ผู้ใดสนใจสินค้าก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลย ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ บำรุงหน้าน่ะ ผู้แม่กับผู้พ่อก็ฟังกินแต่ตำเมี่ยงข่า ผู้ลูกก็แล่นเล่นอยู่ว่าซั่น บ่สนใจหยัง และนี่ค่ะ เป็นการเรียกน้ำย่อยอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอีกแล้ว ก่อนที่ฉันสิตำเมี่ยงข่านางก็บอกว่านางบ่ทันได้อยากข้าวเที่ยงเด้หญิง พอแต่กินตำเมี่ยงข่าเท่านั้นนางว่าจั่งใดฮู้บ่ กูไปทอดไข่ก่อนเด้อ กูหิวข้าวว่าซั่นว่า <laughs> ฟ้าวไปหุงข้าวทอดไข่ว่าซั่น นี่ค่ะ ไปกินข้าวมาแล้ว ส่วนย่าเฒ่าก็จกข้าวมากินปั๊บแป๊บคือกัน แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ